แดดร้อนร้อนเมื่อทินกรจะลับเมคา ทอแสงเรืองอารามช่างงามตา ในนภาสลับจับอัมพร แดดร้อนร้อนเมื่อทินกรจะลาลงไป ไกล ยามนี้จำต้องพรากจากดวงใจ ไกลแสนไกลสุดห่วงยอดดวงตา แต่ก่อนเคยคลอเคลียกัน ทุกวันคืนรื่นอุรา ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญา เหมือนดังนภาไร้ทินกร แดดร้อนร้อนเมื่อทินกรจะลาโลกไป ไกล ความรักเราคงอยู่คู่กันไป ในหัวใจคงอยู่คู่เชยชม The birds come to their nest, and peace they build and coo. The wide world sings to rest, and so do I, and so do you. 'Tis sundown, in splendor sings the sun comes twilight. Day sun agrees the cool night. Happy be my love at sundown.
สวัสดีครับ ผมเป็นหัวหน้าทีม1,500,000นะครับวิ่งเพื่อชีวิตเชียงใหม่ศิริราชครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับมาให้กำลังใจพวกเรานะครับ เราฝึกซ้อมกันมานานแล้วครับเพื่อจะวิ่ง วิ่งเพื่อตามรอยของสมเด็จพระบรมราชชนกครับบิดาการแพทย์แผนปัจจุบันของไทยครับแล้วก็วิ่งเพื่อสืบสานพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่9นะครับท่านทรงเห็นว่าศิริราชเนี่ยยังขาดแคลนสถานที่ แล้วบริเวณที่จะรักษาผู้ป่วยอีกมากครับท่านจึงมีพระราชประสงค์นี้ครับและพวกเราก็อยากวิ่งเพื่อแสดงความจงรักภักดีในหลวงรัชกาลปัจจุบันครับสุดท้ายนี้ผมก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วมกันวิ่งมาร่วมกันบริจาคร่วมกันสร้างอาคารหลังสุดท้ายในพระราชประสงค์ของในหลวงรัชกาลที่9กันนะครับขอบคุณครับ